ช่างปั้นหม้อสโต๊คซิตี้ฉายาเก๋ไก๋อย่างช่างปั้นหม้อของทีมสโต๊คซิตี้เนื่องจากทีมตั้งอยู่ในเมืองสโต๊กออฟเทรนต์ซึ่งเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงในอุตสาหกรรมเครื่องปั้นดินเผามาตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ 17 เนื่องด้วยมีดินเหนียวที่ดีและมีถ่านหินจำนวนมากทำให้เป็นแหล่งผลิตเครื่องปั้นดินเผาชั้นดีส่งออกไปขายทั่วยุโรปถึงแม้ว่าในตราสโมสรปัจจุบันจะไม่มีหม้ออีกแล้วแต่ถ้าย้อนไปดูตราสโมสรแรกเมื่อก่อตั้งในช่องบนซ้ายจะมีหม้ออียิปต์โบราณอยู่ด้านบนขวาเป็นอูฐคุกเข่าซึ่งนำมาจากอูฐของจอห์นเลสเวลล์นายกเทศมนตรีคนแรกและเพื่อเป็นเกียรติแก่อียิปต์ดินแดนต้นกำเนิดแห่งเครื่องปั้นดินเผาและด้านบนสุดจะเป็นรูปช่างชาวอียิปต์กำลังปั้นหม้ออยู่ถึงแม้ว่าปัจจุบันจะไม่มีหม้อในตราสโมสรแล้วแต่แฟนบอลอังกฤษก็ยังรู้จักสโต๊คซิตี้เป็นอย่างดีในฉายา The Potters